เอามาพี่น้องมา
มา มาพี่น้อง มาสบายดีกัน กินข้าวนำกัน
เออ
สวัสดีค่ะ
ทำงาน
แซ่บ
ไปนี่ก่อน
ตำบักถั่ว ส้มผัก
นี่ครับ
ปิ้งไก่พี่น้อง น่าแซ่บพี่น้องเอ้ย แจ่วเอามาพริกก่อน มา มา กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ บักพริก ตำบักถั่วจ้ะ แซ่บแซ่บ นี่เขาแล้วสิไปเฮือนน้องอ้น ไปหาซักผ้า ไปชวนเขาแกงหน่อไม้ซุ่มกันกันนะ มีบ่บุญเนาะ
ลูกข่อยนี่ นี่ไม่ได้ที่แม่เจ้าเลี้ยง สุดยอดเลยเห็นบ่
ไก่เก่าเขาได้สิเอาเนาะ ซื้อกะแพงแล้วเนาะพี่น้อง
เอาพี่น้องมา เอากันหนึ่งก้อนวุ้นเนี่ย เว้ย กัดเอามือเจ้าของมัน หนูเขาว่าจังการฮอตซีนเจ้าของ
แซ่บอำถั่ว ส้มผักเป็นอะไรที่หมักแห้งว่าซั่นซะ
ขามัน
ปิ้งไก่ พญาเพชรบ่ได้กินฮอดปิ้งเป็ดเมื่อคืนนะ มันหยาบหยาบ มีแต่กระดูก ซี้นมันเขาก็ซอยเฮ็ดเลือดแปลงหั่น ย่างมันมีแต่กระดูกมัน
เป็ดตัวใหญ่ๆ เนี่ย
เป็ดเฒ่า
งานประทานยังอยู่บ่หรือหมดแล้ว
งาน
มันเป็นที่ไร
ยังอีก4-5 มื้อพุ่นละ
โอ้หลายมือเนาะ
งานบ้านรักโชคตั้งอาจจะกางเต็นท์เต็มอยู่
อืม
คอนเสิร์ต วันที่6
ลูกสาวเจ้ามันโทรพิมพ์มาถามเจ้านะ
ว่า
เพิ่นจะไปเรียนพระราชห้าง แต่ว่าแม่เจ้าบ่ว่างเหรอ
ครับแต่ค่ะ
จับอันนี้เนาะ
ชอบผสมผัก
บัวมันก็อยากสดมา
เจ็บท้อง
มานั่งงานนั่นยากกับตายยาก
ตำถั่วนี่กินไปกินมาผัดหวานเนาะบัดใส่น้ำตาลเนาะตำถั่วบ้านได้ใส่น้ำตาลโอ้ย
อืม อืม ไม่ได้บอกเป็น ว่าอยู่กับวันบาท
ควรถาม เป็นไหมค่ะ คนลาวส่วนมากกินตำตำเติมๆเขาบ่มักใส่น้ำตาล ถ้าเขาสิใส่น้ำตาลเขาใส่พวกตำถลอกทะเลพวกมันอาหารใส่พวก
อืม
มันเป็นอาหารคาว
แอบพี่น้อง ดี
น่ากินบ่ไก่นี่ลูก มื้อเช้านี่กินยังอ่ะ
คือเอานะ
สั่งเขาเถอะ
ให้เห็นว่าเอาเล่นมาช่อง ใครให้มา no
บ่ต้องซื้อไว้มันจบ
อืม
บ่พาไปซื้อแล้วค่ะแล้ว อากาศก็ลมๆ กับบ่ฮ้อนปานใดมื้อ คล้ายกับเมื่อวาน เมื่อวานนี่ฮ้อนพี่น้องเอ้ย
อืม ชื่อเนื้อตั้งแต่โล่งเครียดมองเจ้าพาเขาไปเห็นนะ ดึกๆ หาซื้อใส่มาอย่าง
อุ้ยใส่งัวเศร้าๆมันหยาบ
แต่ว่านั่นเนาะ
มันก็ใส่หมู หยาบแค่หยาบว่า
ดึงกินด้วยเพียงขามันนะ ไม่อยากเลย ดึงกินไปกินด้วยขามัน
กินมัน
น้องมันก็ไปกินข้าวมื้อนี้ คนเราบ่ได้
ไปปิ้งให้มันแหมๆกว่านี้
คนเราบ่ได้กินข้าวเที่ยเดียวเลย นะพี่น้องโอ้ยมืออะไร
ล้างไฟปิ้งแหมๆ มาแรง
อุ่นหอมแล้วขอย่างทีนี้ เบิ่งกล้องเบิ่งครับ 7 นาที คือว่านี่ถือว่าเป็นไปยัง
ส้ม ยังสองถุง ไว้กินแมลง
แต่เป็นว่าใส่หน่อยไป
เราใส่มาแล้ว
ใส่หน่อยมันแข็ง โอ้ลูกนะเนี่ย
เราขาตั้งกล้อง หักบึ้มมาเห็นอะไร
ตัวนี้มันบ่ดีแล้ว มันลอยออกเถอะมัน งัดมัน เรื่องใส่ลองงัดเลยนะมันเลยหลวม
ก็ได้
ตัวนี้มันเป็นตัวแรกตัวแรก ลาดยางทายางยางแบบ มันดิ้นไปดิ้นมา บ่ตึงเลยกี่ มันกินปีกมันบอก หรือไง เอา ว้า ว่ามันโตใหญ่เด้ไก่ตัวนี้เนาะ
80,000 หนึ่ง 100 กว่าบาทนิดๆ 120 บาท
บ่ได้เฮ็ดเองอีกเนาะ
110 บาท จะไปซื้อปิ้งข้างในก็ 25,000 60 บาท 50 บาทเลย 25,000 นะ
นี่คุ้มกว่า
เออ มีตาจะไตอันแข็งๆ อะนะฮะ เศร้าไหม ไปเบิ่งแล้วบ่เป็นตาสะแตก
ไอ้เนี่ยตับมันเนาะ
ซื้อโตมที่กินกว่าไปทุกข์ไปยากไปกระโดดสิซื้อแบบนั้นมากิน
จักแล้ว อย่าร้านเพียง
แข็งกระแนกอยู่ ไตแข็งๆ เพิ่นน่ะนะ เออ เอาโก้ยว่ะ กินเพียงมัน
เอาลาพี่น้องได้ไหม
อ่ะ พี่น้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ